วัดหวนการ บ้านสันป่าสัก ตำบลหนองแฝก อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญเศรษฐีผู้ใจบุญ นายทุนผู้ใจดี ร่วมทำบุญซื้อที่ดินถวายวัด สร้างประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนา ถวายบูชาแด่พระรัตนตรัย ดวงบุญสมปรารถนา 1 ไร่ จำนวน 3 ล้านบาท ดวงบุญสมปรารถนา 1 งาน จำนวน 750,000 บาท ดวงบุญสมปรารถนา 1 ตารางวา จำนวน 6,200 บาท ดวงบุญสมปรารถนา 1 ตารางเมตร จำนวน 1,550 บาท ดวงบุญสมปรารถนา 1 ตารางศอก จำนวน 400 บาท หรือทำบุญตามเจตนา ร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี 983-9-92788-4 ชื่อบัญชีวัดหวนการบ้านสันป่าสัก หรือติดต่อได้ที่พระครูสังฆรักษ์ รักสิริเมธี เจ้าอาวาสวัดหวนการ โทร 088-267-4509 จารึกชื่อลงบัญชีประวัติศาสตร์การซื้อที่ดินถวายวัดตั้งแต่จำนวน 1 ตารางวาเป็นต้นไป อานิสงส์การถวายที่ดินสร้างวัด ชื่อว่าเป็นผู้ได้บุญทั้งกลางวันและกลางคืน ตื่นอยู่ก็ได้บุญ แม้ยามหลับบุญก็เกิด เป็นการทำบุญในฝ่ายวัตถุทานที่มีอานิสงส์มากถึง 12 ประการ คือ 1. จักได้เกิดในถิ่นที่เป็นปฏิรูปเทศ เหมาะแก่การทำความดี สร้างบุญบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป 2. ทำให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองไม่มีตกต่ำ 3. มีความรื่นรมย์ทั้งในโลกมนุษย์และเทวโลก 4. ปรารถนาสิ่งใดย่อมสำเร็จได้โดยง่ายเป็นอัศจรรย์ 5. ได้รูปกายที่สวยงาม เพียบพร้อมบริบูรณ์ด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ และคุณสมบัติ 6. ได้เป็นเทวดาที่มีศักดิ์ยิ่งใหญ่ มีทรัพย์สมบัติที่รุ่งเรือง ตลอดจนมีทิพยวิมานอันใหญ่โต และมีอาณาเขตกว้างไกลไพศาล 7. มีความสง่างาม เป็นที่เคารพนับถือศรัทธาของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย 8. มีพร้อมด้วยสุข เข้าถึงธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าได้โดยง่าย และมีพระนิพพานเป็นที่ตั้งโดยไม่เนิ่นช้า 9. จะได้เป็นใหญ่เป็นโต เป็นผู้ปกครองแผ่นดินหรือผู้บริหารประเทศ 10. เกิดในภายภาคหน้าจะมีที่ดินเป็นของตนเอง และมีที่ดินมีทำเลดี เป็นที่ต้องการของคนทั้งหลาย เราจะต้องไม่เร่ร่อน ไม่อดอยาก 11. ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน แผ่นดินนั้นก็จะเจริญงอกงาม เหมาะแก่การประกอบสัมมาอาชีพตามปรารถนา เป็นทำเลดี ค้าขายก้าวหน้า ปลูกพืชผลเจริญงอกงาม 12 เป็นกุศลหนุนนำ ทำให้เกิดการบรรเทากรรม ให้กับผู้ที่ไม่มีที่ดินทำกิน ต้องเช่าเขา ถูกเขาโกงที่ หรือเกิดมาชาตินี้ต้องมาอยู่ที่แออัดคับแคบ โอกาสทำบุญอันประณีตดียิ่งนี้ ขอพลังอำนาจแห่งบุญ จงบังเกิดแก่ท่านเจ้าภาพโดยเร็วพลันด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ